วันนี้เอาเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังนะคะ เป็นเรื่องของสาวท่านหนึ่งส่งมาให้ป้าแก้ว น้องบอกว่า น้องเจอกับผู้ชายต่างชาติคนเนี้ยนะคะ คือน้องทำงานบาร์นะคะ แล้วมีวันหนึ่งมีแขกมาที่ร้านนะคะ ปกติก็จะมีแขกมาที่ร้านอย่างนั้นอย่างนี้งู้นงี้ตลอด แต่ว่าน้องไม่เคยออกไปไหนกับแขกเลยนะคะ แล้วก็มีฝรั่งคนเนี้ยก็คือเขามาคนเดียว เขาเป็นคนสุภาพนะคะ ก็เขาก็เล่าให้ฟังว่าเขามาเที่ยวเมืองไทยหลายครั้งแล้วนะคะ แต่คือเขาแยกกันอยู่กับเมียซึ่งเป็นคนชาติเดียวกันนะคะ แล้วก็มีลูกด้วยกันสองคน หลังจากที่แยกกันอยู่ก็อยู่ในช่วงที่รอการหย่านะคะ เขาก็อยากมา คือหาช่วงสงบสติอารมณ์ สงบจิตใจ เขาก็ไม่ได้เล่านะคะ ว่าสาเหตุในการที่เลิกกันหย่ากันเป็นเพราะเรื่องใดนะคะ แต่ก็อยู่ในช่วงแยกกันอยู่นะ เธอก็ไม่ได้สนใจนะคะ ในคืนแรกผ่านไป คืนที่สองเขาก็มาอีกนะคะ ก็มานั่งคุยกันนู่นนี่นั่นตลอดแล้ว <coughs> เขาจะมาอยู่อย่างเงี้ยทุกวันนะคะ ทุกวันจนกระทั่งเข้าวันที่ 10 นะคะ เขาก็นัดเธอว่าพรุ่งนี้ไปทานข้าวด้วยกันไหมนะคะ นัดเที่ยงเจอเที่ยง เธอก็อ่ะโอเคไหนๆก็คุยกันมาตั้ง 10 วันแล้วเนาะ ก็เลยออกไป เริ่มจากวันนั้นก็สานสัมพันธ์กันมาตลอดนะคะ พอเขากลับไปที่ประเทศเขาแล้ว เขาก็บอกเธอว่าให้เลิกอาชีพนี้นะคะ เลิกทำ เขาจะส่งเสียเธอเอง เธอก็ลาออกแล้วก็กลับไปอยู่ที่บ้านนะคะ ถามว่าเขาได้ให้เงินก้อนมาเปิดโรงเปิดร้านเหมือนคนอื่นไหม ไม่นะคะ แต่เขาส่งเงินมาให้เธอทุกเดือน เดือนละ 10,000 นะคะ ถามว่าเยอะไหมสำหรับเธอ จากการที่เธอทำงาน มันก็ไม่ได้เยอะแยะมากมายนะคะ แต่เขามีน้ำใจในการส่งให้ แล้วหลังจากนั้นอีก 3 เดือนเขาก็ทำเรื่องให้เธอไปเที่ยวที่ประเทศของเขานะคะ เขาอยู่บ้านคนเดียวนะคะ เขาบอกว่าบ้านอีกหลังหนึ่งซึ่งเป็นบ้านหลังใหญ่ ก็คือยกให้เมียแล้วก็ลูกไปแล้ว แล้วก็บ้านหลังนี้เขามาซื้อใหม่นะคะ คือข้าวของเครื่องใช้ในบ้านเนี่ยก็ไม่มีของอะไรเลยนะคะ ก็มีของใช้ของผู้ชาย เพราะว่าเป็นหนุ่มโสดเนาะ เธอก็ใช้ชีวิตแบบนี้อยู่กับเขาจนครบ 6 เดือน แล้วก็เธอก็กลับไปที่เมืองไทยนะคะ หลังจากนั้น อีก 6 เดือนเขาก็ตามไปนะคะ เขาก็ตามไปก็อยู่ด้วยกันประมาณ 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์นะคะ 3 อาทิตย์ แล้วหลังจากที่เขากลับไป เขาก็ทำเรื่องให้เธอกลับไปนะคะ เธอไปมาแบบเนี้ยอยู่สามรอบนะคะ แล้วมีวันหนึ่งนะคะ มีผู้หญิงคนหนึ่งโทรมาหาเธอเป็นผู้หญิงไทย บอกว่าเธอเป็นเมียเขา แล้วก็มีลูกเล็กๆด้วยกัน เธอช็อกและตกใจมาก เธอไม่เชื่อนะคะ เธอไม่เชื่อ เพราะว่าเขาบอกเธอว่าเธอมีเมียที่เป็นต่างชาตินะคะ ไม่ได้บอกว่ามีเมียคนไทย เธอก็เลยบอกว่าไม่ต้องมาอำ ไม่ต้องมานู่นนี่นั่น ก็เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ แล้วผู้หญิงคนนี้ก็โทรมาเรื่อยๆนะคะ โทรมาต่อว่าด่าทอเธอเสียหายๆตลอดนะคะ เธอก็ตอบกลับเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเธอก็เป็นคนสู้คนคนหนึ่งเหมือนกัน เธอไม่ได้มีความผิดอะไร เพราะว่าแฟนก็มาหาเธอเองนะคะ ผู้หญิงคนนี้เล่าให้ฟังว่าเขาคบหากันกับแฟนนะคะ มาได้ คือถ้าบวกลบคูณหารไปแล้วก็ไล่ๆกันกับเธอนะคะ แล้วก็เธอมีลูกกันกับเขานะคะ ในช่วงที่เธอคลอดลูก เขาก็มาเยี่ยมเธอ มาหาเธอนะคะ ซึ่งมันก็เป็นสตอรี่ที่ผู้หญิงคนนั้นเล่าให้ฟัง แล้วทีนี้เธอก็เลยมาถามแฟนนะคะ โทรไปถามแฟนเลยว่ามีปัญหาอย่างนี้ ผู้หญิงคนนี้ คนนี้ คนนี้นะคะ เขาบอกเล่ามาว่าเขาเป็นเมียคุณ แฟนก็เลยสารภาพว่าเขาตอนที่เลิกกันกับ แยกกันกับแฟน เขาก็มาเที่ยวเมืองไทย แล้วก็มาเจอผู้หญิงคนเนี้ยในเว็บหาคู่นะคะ แล้วก็มาเจอกัน แล้วก็พาไปเที่ยวที่ประเทศเขา 6 เดือน ในระหว่าง 6 เดือน ผู้หญิงคนนี้เกิดท้อง จริงๆแล้วเขาไม่ได้ชอบเธอนะคะ แต่ว่าต้องทนอยู่ด้วยเพราะว่าเธอท้องนะคะ ก็เลยถามว่าได้จดทะเบียนได้แต่งงานกันไหม ก็บอกว่าหลังจากที่เขาหย่ากันกับเมียเขาแล้วก็ยังไม่ได้จดทะเบียนอะไรกับผู้หญิงคนนี้นะคะ แต่เขาก็ยังคงส่งเสียให้อยู่นะคะ แล้วทีนี้หลังจากที่ โอเค เขาก็เชื่อใจ เธอก็เชื่อใจเขานะคะ แล้วก็อยู่อย่างเงี้ย แล้วก็เขาเชิญไปเที่ยวที่บ้านเขา เธอก็ไปนะคะ เธอก็ไป แล้วก็กลับมาอีกรอบหนึ่ง เมียเขาก็ยังคงโทร ผู้หญิงไทยคนนี้ก็ยังคงโทรมาต่อว่าต่อขานเธอตลอดนะคะ จนเธอได้เปลี่ยนเบอร์มือถือไป แล้วสรุปแล้วก็คือวันหนึ่งแฟน เธอโทรไปหาแฟน แฟนก็รับสายนะคะ แล้วก็บอกตัดความสัมพันธ์กับเธอ เขาบอกว่าเขาเลือกที่จะเอาผู้หญิงไทยคนนั้น แล้วก็อยู่กับลูกของเขานะคะ เป็นอันว่าเธอก็อกหักตามระเบียบนะคะ เธอเลยอยากฝากเรื่องนี้มาเป็นอุทาหรณ์ว่า อย่าไว้ใจ อย่ารักเขาจนเกินไปนะคะ กอดงานคุณไว้แน่นๆ คือผู้ชายฝรั่ง เธอไม่คิดเลยว่าผู้ชายฝรั่งเขาจะมีโลกหลายใบแบบนี้นะคะ คิดแต่ว่ามีแต่ผู้ชายชาติเดียวกันที่เป็นแบบนี้ แล้วมุมมองในการมองฝรั่งของเธอก็เปลี่ยนไปนะคะ เธอบอกว่าหลังจากนั้นเธอก็เข้าเว็บหาคู่นะคะ แล้วก็เจอสามีคนปัจจุบันของเธอ แล้วก็ย้ายมาอยู่ต่างประเทศแล้ว แล้วก็มีลูกด้วยกันคนหนึ่งนะคะ เธอบอกว่านั่นคืออดีตที่เธอเจ็บช้ำน้ำใจมากนะคะ วันนี้ป้าแก้วก็เอาเรื่องนี้มาฝากเนาะ โอเค ไปละ วันนี้ประเทศอังกฤษนะ คืนวันเสาร์วันเนี้ย ก็คือหลังจากเที่ยงคืนไปแล้ว เขาจะเปลี่ยนเวลา เขาเรียกอะไรอะ ถอยนาฬิกากลับ 1 ชั่วโมงนะคะ ซึ่ง ณ วันนี้เวลาเนี้ย ในวันเสาร์ทุ่มหนึ่งนะคะ เอ้ย ไม่ใช่ทุ่มหนึ่งสิ ตอนนี้กี่โมงวะ ตึ๊ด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  5 โมง 6 โมงนะคะ 6 โมง ยังคงเป็นเวลาที่ประเทศอังกฤษเวลาห่างกันกับประเทศไทยอยู่ 6 ชั่วโมงนะคะ หลังจากคืนพรุ่งนี้ผ่านไปแล้ว เวลาของเรานะคะ จากประเทศอังกฤษกับประเทศไทยจะห่างกัน 7 ชั่วโมง ก็คือประเทศอังกฤษจะเวลาตามหลังประเทศไทย 7 ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้ 6 ชั่วโมง คือจะเปลี่ยนช่วงเนี้ยของทุกปีนะคะ เพราะว่ามันเข้าหน้าหนาว ดังนั้นแล้วคือการเข้าหน้าหนาวเนี่ย มันจะมืดไวนะคะ จะมืดไว แล้วก็จะสว่างช้า ไอ้การเลื่อนเวลาไปแบบนี้ ป้าแก้วเคยถามสามีนะคะ เขาบอกว่ามันจะได้บาลานซ์กัน ซึ่งบาลานซ์ยังไงป้าแก้วก็ไม่รู้นะ แต่ถ้าถามว่าจริงไหมก็โอเคนะคะ คือออกบ้านมืด <laughs> กลับเข้าบ้านอีกทีก็มืดนะคะ คือช่วง 3-4 โมงนี่ก็มืดแล้วเนาะ เอาละค่ะ ยังไงก็อากาศหนาวมาแล้วนะคะ ก็ให้ทุกคนรักษาสุขภาพเนาะ ดูแลตัวเองดีๆ สุขภาพสำคัญมาก ยิ่งป้าแก้วแก่ตัวมาอย่างเงี้ย คือรู้เลยว่าสุขภาพสำคัญกว่าทุกอย่างนะคะ ต่อให้มีเงินมากมายแค่ไหน ถ้าสุขภาพไม่ดี ชีวิตมันก็ไม่มีความสุขเนาะ แต่ถ้ามีเงิน <laughs> มันก็ต้องมีความสุขสิ